วันนี้เราไปไหนกันคะ
ไป
คาเฟ่ <laughs> วันนี้เราไปไหนกันคะเด็ก
ไปใส่ไทยค่ะ
ๆ <laughs> ไปเล่นของเล่นกันใช่ไหมไปคาเฟ่ของเล่นใช่ไหม
ไปใส่ ใช่ครับ
โอเค วันนี้เราสัญญากับเด็กๆไว้แล้วนะคะ ก็เราต้องพาเด็กๆไป ไป ไปเลยนี่ไปด้วยรถนี้เลย สามล้อนะ โอเคครับ
ไปที่ใส่ไทย
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ โอเคครับ
ค่ะ
สัญญากับเด็กๆแล้วว่าออกจากโรงพยาบาลก็พาเด็กๆไปเล่นของเล่นกัน ที่เปิดใหม่ที่ใส่ไทยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ได้อยู่ที่ปอดตรงนั้น นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นมาแล้วก็กลับมานี้นะ
โอ้รีบปอดดูรีบปอด ว่าดีใจเนาะ
โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมากๆเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อรอมาก
คนเยอะมากเลยอะเนาะ
ๆโอ้ว้าว
ได้เหรอ โอ้ไม่มีใครพารถสามล้อมาเลยมีแต่เราวันนี้พาสามล้อมา
แล้วเราพวกเราเป็นคนพิเศษเป็น
เรามาซื้อตั๋วกันก่อนเนาะ ซื้อตั๋วกันก่อนนะ
เล่นไหม
ไปเลย ฟันครับ ฟันฟัน ว่าเล่นเบาๆนะ เล่นเบาๆนะ ฟันทำอะไรอ่ะกับข้าวเหรอ ข้างบนจะเป็นโซนเอ่อ ทานอาหารนะคะเป็นคาเฟ่นั่งดูเด็กๆเล่นด้านล่าง นี่นะคะพาเด็กๆมาเล่นนะคะวันนี้